สวัสดีครับอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับในวันที่ 12 กุมภานะครับ 2565 อาจารย์จะเปิดคลาสสอนโหราศาสตร์ไทยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับและไม่มีค่าไหว้ครูค่าโปรแกรมค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับเสียเพียง 1,000 บาทเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนอกจากตรงนี้เลยนะครับก็จะเริ่มในวันที่ 12 กุมภานะครับแล้วก็หลักสูตรนั้นมีทั้งเบื้องต้นและนะครับมีทั้งพยากรณ์ข้อดีของการเรียนออนไลน์ของอาจารย์ยักษ์คือนะครับอาจารย์จะดึงเข้า Facebook กลุ่มลับนะครับสามารถดูรีรันได้นะครับก็คือถ้าไม่สะดวกนะครับตอนที่อาจารย์สอนสดสามารถนะครับมาดูรีรันย้อนหลังได้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับการเป็นศิษย์เป็นครูกันนะครับอาจารย์จะการันตีอย่างหนึ่งคือเป็นกันจนวันตายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เปิดคลาสใหม่เมื่อไหร่เราก็สามารถใช้สิทธิ์นักเรียนเก่ามาเรียนได้ฟรีตลอดทุกครั้งที่อาจารย์เปิดคลาสนะครับค่าใช้จ่ายนี้นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็สามารถนะครับไลน์นะครับ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อคุณอ้อมได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าเปิดวันที่ 12 กุมภานะครับและเช่นเดียวกันครับสำหรับที่ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสนใจเกี่ยวกับฤกษ์ผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับฤกษ์มงคลอะไรต่างๆอาจารย์ก็รับออกฤกษ์ให้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์มาบอกบุญอีกครั้งแล้วนะครับในช่วงนะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับวัดแคเทพนิมิตรจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีการทำบุญทอดกฐินขึ้นถ้าท่านใดนะครับอยากจะไปร่วมทำบุญก็เชิญไปได้แต่ถ้าไม่สะดวกนะครับอยากจะทำบุญนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะครับที่บัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับสาขาค่ายบางระจันนะครับเลขที่บัญชี 187-133-7531 นะครับและนะครับถ้าท่านใดอยากได้วัตถุมงคล หรือนะครับใบอนุโมทนาบัตรนะครับ สามารถที่จะนะครับส่งหลักฐานการโอนเงินนะครับ มาที่ Line ID โหราพญายักษ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กับคุณอ้อมนะครับ จะทำเป็นข้อมูลเก็บไว้แล้วก็ส่งให้ท่านภายหลัง ซึ่งนะครับอาจารย์ได้คุยกับพระอาจารย์ที่วัดแคเทพนิมิตรแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าอยากได้วัตถุมงคลหรือใบอนุโมทนาบุญนะครับ สามารถนะครับโอนมานะครับ ตั้งแต่วันที่ออกคลิปนี้ไปจนถึงนะครับ สิ้นเดือนมกราคมเลย แม้ว่ากฐินเนี่ยจะทอดไปแล้วในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับชาวแฟนเพจโหราพญายักษ์ก็สามารถที่จะโอนเงินภายหลัง แล้วก็ยังได้วัตถุมงคลและใบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็นะครับร่วมนะครับมาทอดกฐินนะครับ ได้บุญกุศลแรงหรือนะครับ จะโอนเข้าไปที่วัดเพื่อนะครับ บูรณะนะครับพระอุโบสถ เพราะตอนนี้วัดแคเทพนิมิตรนั้นนะครับ มีการซ่อมแซมบูรณะพระอุโบสถอยู่นะครับ เป็นวิหารทานนะครับ บุญนั้นแรงกว่าสังฆทานหลายเท่านะครับ ก็ฝากบอกบุญมานะตรงนี้ด้วยครับ นี้เรามาดูสำหรับคนลัคนานะครับ ลัคนาราศี พฤษภบ้างพี่กระทิงของอาจารย์ยักษ์นะครับ พี่กระทิงนั้นปรากฏว่าเปิดหัวมานะครับ ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วปรากฏว่าดาวศุกร์นั้น โคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะ พอดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพมรณะ มันก็ทำให้เลยครับหงุดหงิดโมโหง่าย แถมได้มหาจักรมันทำให้เลยครับ คิดแต่การใหญ่คิดเยอะไปปวดหัวนะครับ และมีดาวอะไรครับ ราหูทับตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้พฤษภนั้นเป็นดวงบีบ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกไม่สบายใจไม่สบายตัว มีความติดขัด มีเรื่องเครียด มีนะครับอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ท่านปวดหัว เพราะดาวเกตก็อยู่หน้าลัคนา ดาวราหูก็อยู่หลังลัคนา แถมดาวราหูถอยหลังด้วย เคยรู้สึกไหมครับ เหมือนอยู่ดีๆหงุดหงิดอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก รอบข้างก็ปกติดี แต่ฉันหงุดหงิด ฉันไม่สบายใจอะไรลักษณะนั้นนะครับ และนะครับด้วยความที่ดาวมรณะนั้นเป็นดาวพฤหัส ปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นมันนะครับส่งกระแสถึงตัวท่าน เพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราหู แล้วก็ราหูนั้นก็ทับตัวท่านอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นยิ่งยวดและนะครับ ด้านจิตใจจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นในช่วงวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ธันวา นะครับวันที่4ธันวาเนี่ยด้านจิตใจค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้วก็อาทิตย์พุธย้ายนะครับอังคารย้ายก็ไม่ได้มีอะไรปัญหาเพราะนะครับไม่ได้แสดงอะไรหลังจากนั้นครับในช่วง วันที่28ธันวา ดาวศุกร์ครับโคจรถอยหลัง และมันได้เกณฑ์กับดาวมฤตยูก็นะครับอยากจะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับในช่วงดังกล่าวนะครับ28นี้และก็นะครับในช่วงวันที่28นะครับดาวศุกร์นั้นถอยหลังแล้วเดี๋ยวในช่วงเดือนมกราดาวศุกร์มันจะกลับมาอยู่ในภพมรณะอีกครั้งเพราะฉะนั้นนะครับดาวศุกร์เริ่มถอยหลังการตัดสินใจก็จะเริ่มไม่ดีนะครับก็จะต้องระวังด้วยและนะครับก่อนที่หน้าที่ดาวศุกร์จะถอยหลังมีอาทิตย์กับพุธนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะคือดาวพุธนะครับย้ายในวันที่4ธันวาและนะครับดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะวันที่16ธันวาเพราะฉะนั้นช่วงที่16นะครับ ธันวาจนถึงวันที่16มกราให้ระวังดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวพันธุให้ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์เป็นหลักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวอาทิตย์ก็ย้ายละส่วนดาวอังคารครับดาวอังคารจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะในช่วงวันที่16มกราจนถึงวันที่นะครับ26กุมภาเพราะฉะนั้นนะครับไม่ควรลงทุนไม่ควรคิดการใหญ่ในช่วงดังกล่าวแล้วก็นะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตอีกครั้งในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะคือในช่วงวันที่ นะครับ19มกรา เอาเป็นว่าพูดภาษาชาวบ้านท่านจะเลิกทุกข์ นะครับเลิกทุกข์เลิกซวยหลังจากวันที่26กุมภาไปเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวความ happy ไว้ก่อนนะครับพอเดือนธันวาก็นะครับใช้ชีวิต happy แล้วก็ต้องระวังอีกครั้งหนึ่งคือ19นะครับเพราะ19เนี่ยดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะแล้วเพียงแต่ว่านะครับดาวพฤหัสนั้นมันถึงตัวมันทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภดวงมันบีบนะครับคือมีเกตอยู่หน้ามีมฤตยูอยู่ข้างหลังดวงมันบีบเป็นไปได้สะเดาะเคราะห์ครับเพราะเวลาเหตุจะเกิดมันจะเกิดค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับเคสดวงบีบนะครับอาจารย์เคยเจอ case study มาแล้วก็นะครับพฤษภระวังเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ต่อมาครับเรามาดูคนลัคนาราศี เมถุนกันบ้างนะครับลัคนาราศีเมถุนดาวมรณะเป็นดาวเสาร์ ปรากฏว่าดาวเสาร์นั้นอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่1มีนา66เพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีเมถุนจะหมดทุกข์หมดโศกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเอาเข้าจริงๆต้องรอถึง1มีนา66แต่ช่วงนี้เสาร์ที่มันโคจรอยู่ในภพมรณะก็อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะครับโรคเก่ากำเริบนะครับนอนน้อยปวดหัวไมเกรนหรือเส้นเอ็นขาเข่าเป็นหลักเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นตัวแทนของเส้นเอ็นขาเข่าแล้วก็อย่างที่บอกว่ามนุษย์ยูกับดาวเสาร์นั้นมันเอื้อมถึงกันเพราะฉะนั้นเมถุนถ้าท่านต้องการที่จะไปทำอย่างศัลยกรรมเสริมความงามอะไรต่างๆแนะนำนะครับมีนาไปก่อน นะครับมีนาไปก่อนรอกันยาวๆเลยครับเพราะอะไรเหรอเพราะณตอนนี้นะครับราศีเมษเมษแปลว่าศีรษะปรากฏว่าดาวมฤตยูโคจรถอยหลังอยู่ในราศีเมษถ้าท่านทำหน้าการันตีเลยว่าต้องมีแต่งรอบ2รอบ3เกิดขึ้นแน่นอนนะครับมีปัญหาและนะครับดาวศุกร์ก็เป็นดาวความงามในวันที่4ธันวาดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความงามตกภพมรณะเพราะฉะนั้นทำแล้วมันจะงามได้ยังไงถูกไหมและในช่วงวันที่26ธันวาดาวตัวท่านก็ตกภพมรณะอีกนะครับจะให้ทำศัลยกรรมในช่วงนี้เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ทีนี้เรามาดูกันเป็นเรื่องๆนะครับจะต้องระวังอะไรยังไงกันบ้างนะครับช่วงแรกนะครับ ปรากฏว่าในช่วงวันที่1นะครับไม่มีอะไรยาวไปจนถึงวันที่17นะครับพฤศจิกาอาทิตย์กับพุธโคจรย้ายเข้ามา อยู่ในภพอริ นะครับพออาทิตย์กับพุธโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพอริโดนดาวราหูครับเล็งเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ นะครับเบื้องต้นนะครับเป็นออเดิร์ฟครับความซวยอันแรกคือโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งทะเลาะกับเจ้านายมีปัญหานะครับให้ระวังเรื่องคำพูดแล้วก็เอกสารแล้วก็นะครับในช่วงดังกล่าวก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการติดโควิดเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปที่แออัดที่มีคนเยอะๆในช่วงดังกล่าวนะครับสำหรับเมถุน แล้วก็หลังจากนั้นวันที่4ธันวาครับดาวศุกร์โคจรตกภพมรณะ นะครับ ดาวศุกร์โคจรตกภพมรณะและดาวศุกร์นั้นเป็นเจ้าเรือนภพวินาศและเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับอาจจะต้องระวังเยอะกว่าชาวบ้านหนักหน่อยนะครับเพราะอะไรครับ คนลัคนาราศีเมถุนมันมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวมรณะนั้นรออยู่แล้วและตัวท่านจะต้องระวังแบบยิ่งยวดเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็สภาพจิตใจในช่วงวันที่ 26 ธันวาครับพอ 26 ธันวาปุ๊บดาวใจตกภพมรณะและอย่าลืมนะครับว่าดาวพุธนั้นมันเป็นดาวพันธุแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ด้วยก็จะต้องระวังเป็นยิ่งยวดแถมนะครับ 28 ดาวศุกร์ถอยหลังอยู่ในเรือนมรณะครับท่านจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะครับอาหารติดคอกลืนอะไรลำบากรวมไปถึงนะครับอาจจะแพ้แอลกอฮอล์หรือแพ้สารเคมีในช่วงดังกล่าวด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำสวยครับเมถุนสิวขึ้นช่างมันตัวดำช่างมันนะครับขี้เหร่แบบนี้ดีกว่าจะต้องไปศัลยกรรมหลายรอบเพราะมันแก้ไม่จบนะครับและในช่วงวันที่ 5 นะครับมกราครับ ดาวพุธโคจรถอยหลังนะครับดาวพุธโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 5 มกราและนะครับมันถอยหลังอยู่ในเรือนมรณะด้วยยิ่งต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ยิ่งต้องระวังทรัพย์สินเงินทองของท่านเป็นหลักเลยระวังจนถึงเมื่อไหร่ระวังจนถึงวันที่ 12 ครับหลังจาก 12 ดาวพุธย้ายออกมาครับแต่ศุกร์ก็ยังถอยหลังอยู่นะแล้วก็ศุกร์ก็ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้อีกในช่วงวันที่ 19 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมาเป็นช่วงๆและช่วงที่จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือระวังตัวท่านไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอีกครั้งหนึ่งคือในช่วงวันที่ 10 กุมภาที่ดาวพุธโคจรตกภพมรณะไปจนถึงวันที่ 2 มีนาครับดาวพุธถึงจะย้ายออกจากเรือนมรณะเพราะฉะนั้นเมถุนนะครับฟังคลิปอาจารย์แล้วอย่าเพิ่งท้อแต่แนะนำครับให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ตั้งแต่นะครับณตอนนี้ไปเลยครับพอดาวมันถอยหลังแล้วเหตุอาจจะไม่เกิดหรือเกิดแล้วก็ไม่หนักอะไรลักษณะนั้นแต่ว่าอาจารย์มองว่าน่าจะเกิดแต่ไม่หนักมากเพราะตอนนี้พฤหัสตรีโกณถึงตัวท่านแล้วมันก็ส่งผลให้อะไรครับมีเทวดาดูแลรักษานั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูที่กรกฎกันครับมาดูที่กรกฎกัน นะครับในส่วนของลัคนาราศีกรกฎนั้นปรากฏว่าดาว มรณะเป็นดาวราหูและดาวราหูนั้นนะครับโคจรอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งนิดนั่นก็ดูแล้วไม่มีปัญหาไม่ดูน่าหนักใจแต่สิ่งที่อาจารย์หนักใจเป็นที่สุดเลยคือดาวพฤหัสที่โคจรตกภพมรณะนะครับอันนี้เป็นอะไรที่จะต้องให้ความระมัดระวังนะครับดูแล take care เอาใจใส่เป็นพิเศษเพราะพฤหัสนะครับเป็นดาวใหญ่ที่สุดในดาวตรีเทพนะครับมีพฤหัสเสาร์ราหูที่เป็นดาวตรีเทพพอดาวพฤหัสตกภพมรณะเป็นช่วงดวงซวยพระไม่ช่วยถามว่าจะซวยถึงเมื่อไหร่ก็จะซวยจนถึงวันที่8เมษายนให้พฤหัสย้ายออกมาจากตรงนี้ก่อนและนะครับมันเหมือนเป็นพินทุบาท2เด้งคือพฤหัสกับตกภพมรณะนะครับดาวเสาร์ก็เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทั้งสุขภาพและเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าช่วงไหนจะต้องระวังอะไรบ้างนะครับช่วงแรก นะครับในช่วงวันที่ 17 พฤศจิกาครับ อาทิตย์และพุธนะครับโคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับและดาวพุธนะครับมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศแปลว่าเรื่องไม่คาดฝันมีดาวเกตซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นนะครับช่วงวันที่ 17 พฤศจิกาจนถึงวันที่นะครับ4 ธันวาให้ระวังการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดสิ่งที่จะเกิดก็ตกเขาถนนลื่น นะครับติดโควิดนะครับต้องระวังตรงนั้นเบาสุดคือทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายนะครับหลังจากนั้นดาวพุธก็ย้ายราศีนะครับก็เหลือเพียงอาทิตย์ดวงเดียวอาทิตย์เป็นดาวทรัพย์สินเพราะฉะนั้นก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆและนะครับในช่วงวันที่4 ธันวาครับอาทิตย์กับอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกพอเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือ นะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความร้อนฟืนไฟน้ำมันหรือระเบิด นะครับอย่างเบาก็ยางระเบิดนะครับอย่างหนักก็ไฟไหม้ก็อยากให้ระวังตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็มีข้อดีอยู่เล็กๆคือพฤหัสจะอยู่ตรงนี้แค่6 เดือนแล้วก็อยู่ไม่นานนะครับแล้วก็ในช่วงปีใหม่นะครับไม่ได้มีดาวอะไรโคจรตกภพมรณะเลยมีแต่ว่าช่วงนี้เท่านั้นที่นะครับดาวราหูนั้นมันเอื้อมนะครับถึงดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารแล้วก็หลังจากนั้นครับปรากฏว่าดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับวันที่26พุธย้ายนะครับ วันที่ 16 อาทิตย์ย้ายแล้วก็วันที่ 16 มกราอังคารย้ายเพราะฉะนั้นดูแล้วก็นะครับไม่หนักมากแต่ถามว่าหนักสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องลมเรื่องนะครับ ตกจากที่สูงเรื่องโควิดนะครับที่จะต้องระวังเพราะพฤหัสนะครับอยู่ในภพมรณะไปจนถึงวันที่ 8 นะครับพฤศจิกา ทีนี้เรามาดูสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะครับ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะครับดูจะเป็นราศีที่เบากว่าเขาเพื่อน นะครับดูจะเป็นราศีที่เบากว่าเขาเพื่อนเพราะในช่วงปีใหม่ที่เราจะไปเที่ยวกันละลาละลาละลานั้นไม่มีดาวอะไรนะครับอยู่ในภพมรณะเลยนะครับเพียงแต่ว่าคนลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังที่สุดของที่สุดคือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นหลักนะครับมาเริ่มกันเลยครับในช่วงแรกนะครับ8พฤศจิกาดาวมรณะย้ายราศี นะครับย้ายจากภพอริเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิแปลว่าคนรักคู่ครองทีนี้ความซวยจะไม่ได้อยู่กับลัคนาราศีสิงห์นะความซวยจะไปอยู่กับแฟนของคนลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นพี่ไลออนคิงของอาจารย์ถ้าแบบนี้แสดงว่าท่านจะต้องระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองให้มากๆนะครับเพราะดาวมรณะเข้าไปอยู่ตรงนั้นแต่ด้วยความที่ดาวมรณะมันอยู่ธาตุลมคนลัคนาราศีสิงห์เวลาไปเจอคนเยอะๆใส่แมสฉีดวัคซีนแล้วก็นะครับให้ระวังนะครับมีเกณฑ์เป็นภูมิแพ้อากาศหรือนะครับติดโควิดเป็นอย่างหนักเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ด้วยและนะครับด้วยความที่ดาวนะครับพุธและดาวศุกร์มันจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริคือวันที่4ดาวพุธเข้าไปอยู่ในภพอริ นะครับขอโทษดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในภพอรินะครับวันที่4ธันวา และมันได้เกณฑ์กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังความใจร้อนหรือซุ่มซ่ามของท่านนะครับจะทำให้ของรักเสียหายแล้วก็ดาวศุกร์โคจรถอยหลังนะครับเรื่องสุขภาพไม่น่ามีครับแต่เรื่องชัดเจนคือจะโดนบูลลี่ในที่ทำงานงานจะมีปัญหาอุปสรรคอะไร วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับในช่วงเดือนธันวานะครับถามว่าคนลัคนาราศีสิงห์นะครับจะต้องระวังภูมิแพ้จนถึงเมื่อไหร่นะครับจะต้องระวังภูมิแพ้หรือเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับไปจนถึงในช่วงดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติก็คือหลังจากวันที่ 27 นะครับมกราไปแล้วแต่ดูแล้วพี่สิงห์ไม่หนักครับที่หนักคือเรื่องงานเรื่องเอกสารเรื่องการโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งแล้วก็การโดนบูลลี่มากกว่าที่หนักกว่าเขาเพื่อนนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกแล้วแต่นะครับในวันนี้อาจารย์จะชวนทำบุญครับในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับที่กำลังจะถึงนี้ทางวัดท้ายย่านจังหวัดอ่างทองนะครับจะมีงานบุญทอดกฐินที่นั่นแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะไปอ่างทองแต่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญทอดกฐินนะครับก็สามารถนะครับที่จะโอนเงินเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงเลยนะครับที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาอ่างทองนะครับเลขที่บัญชี 118-041-4438 ชื่อบัญชีวัดท้ายย่านนะครับแล้วก็เหมือนกันครับที่อาจารย์ทำมาทุกปีเลยคือถ้าท่านอยากได้วัตถุมงคลนะครับหรือนะครับใบอนุโมทนาบุญเพื่อไปลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆก็สามารถส่งหลักฐานการโอนนะครับมาที่ Line ID โหราพญายักษ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ยักษ์กับคุณอ้อมนะครับจะเป็นคนเก็บข้อมูลและส่งวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่รอดหลวงพ่อลาภนะครับให้กับทุกท่านที่นะครับโอนมาทำบุญกฐินในครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะเลยวันที่ 14 พฤศจิกายนไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้อาจารย์ยักษ์คุยกับพระอาจารย์ที่วัดท้ายย่านแล้วนะครับสามารถทำบุญตรงนี้และได้วัตถุมงคลได้ถึงนะครับสิ้นเดือนธันวาคมเลยนะครับและนะครับบุญกุศลตรงนี้นอกจากจะเป็นบุญกฐินแล้วยังเป็นบุญวิหารทานคือเอาเงินนั้นไปนะครับปูลานวัดท้ายย่านและซ่อมนะครับศาลาการประเรียนครับตอนนี้หลังคามีการผุพังนะครับต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับก็สามารถร่วมบุญได้นะครับถ้า อยากได้ใบอนุโมทนาบุญหรือวัตถุมงคลนะครับสามารถไลน์นะครับหลักฐานการโอนเงินทำบุญมาได้ที่โหราพญายักษ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ยักษ์และก็ทีมงานนั้นจะรวบรวมแล้วก็ส่งให้ท่านภายหลังแน่นอนแต่อาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะอาจารย์ให้ถึงสิ้นเดือนธันวาก็คือหมดปี 64 นะครับแม้ว่างานบุญกฐินจะเลยไปแล้วก็ยังสามารถทำได้นะครับก็ทำบุญกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับตายไปจะได้มีวิมานทองคำอยู่นะครับโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับผู้ที่ใจบุญทุกท่านครับ